สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟปากท่อนะครับ ตอนนี้ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 31 กรุงเทพอภิวัฒน์ชุมทางหาดใหญ่กำลังจะผ่านสถานีปากท่อนะครับ เปิดไฟกระพริบมาแล้วนะ เว้ย ไปแล้วนะครับ ผ่านก่อนเวลา1 นาที QSY เลขอะไรมองไม่เห็นนะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ